สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุนาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ และเช่นเคยครับว่าทุกๆ ครั้งที่ผมกำลังมาพบกับท่านผู้ชมเนี่ยผมมีแขกรับเชิญพิเศษ ที่อยากจะนำมาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตและประสบการณ์ที่น่าประทับใจ รวมทั้งควรค่าแก่การนำมาเล่าต่อนะครับ เพราะเรื่องราวของคนหนึ่งคนก็เปรียบเสมือนเป็นหนังสือหนึ่งเล่ม หนังสือแต่ละเล่มจะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกัน เฉกเช่นกับหนังสือเล่มที่ผมกำลังจะเปิดอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน นั่นก็คือชีวิตเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ เธอใช้ความวิริยะอุตสาหะ ฝ่าฟันบากบั่น มุ่งมั่นและภาคเพียรเพียงไร ในการที่จะพาตัวเองก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise ของ Giffarine ผมกำลังหมายถึงท่านผู้บริหารคนเก่งของเราครับ คุณจันทร์เพ็ญ ชูศรีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับสู่รายการ GIFF Inspire ต้องบอกว่าขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะครับ คุณปานนะครับ
ค่ะ
คุณปานอยากจะต้องบอกว่าผมเองเนี่ยผมได้มีโอกาสฟังประวัติและก็เรื่องราวของคุณปานมาบ้าง แต่ยังไม่ได้ละเอียดนะครับ ก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้เนี่ยให้คุณปานช่วยเล่าให้ผมแล้วก็ท่านผู้ชมฟังนิดนึงว่าชีวิตเรื่องราวของตัวเองเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กกว่าจะมาเป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ตัวดิฉันเองนะคะ เดิมทีเนี่ยเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะคะ สิบ คนตัวเองเนี่ยเป็นคนเล็กที่สุดค่ะ
ครับ
คือคนสุดท้องนะคะ
อ๋อน้องคนเล็กนี่ต้องบอกว่าโชคดีนะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าโชคดี
ค่ะ ก็ อ่า พ่อแม่ค่อนข้างที่จะรักแล้วก็ตามใจเป็นพิเศษนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยคุณพ่อนะคะก็มีอาชีพทำสวน
ครับ
คุณแม่ก็มีอาชีพค้าขายนะคะ ในวัยเด็กก็ใช้ชีวิตเด็กเนี่ยก็พออายุเจ็ดขวบนะคะ ก็คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยก็ได้มีได้แยกทางกันนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองก็เริ่มขาดความอบ อบอุ่นนะคะ ส่วนหนึ่ง
ครับ
และตัวเองก็ได้มาอยู่กับคุณแม่นะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตวัยเรียนนะคะ จนจบระดับมัธยมปีที่สามค่ะ
ครับ
และหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสนะคะ เข้าไปเรียนพาณิชย์นะคะ
ครับ
อ่า ปวช ปีที่หนึ่งนะคะ ก็ได้เรียนแค่ปีเดียวค่ะ
ปวชนี่เรียนที่จังหวัดสุราษฎร์เหมือนกันใช่ไหมครับ
สุราษฎร์ธานี ค่ะ
ครับ
ได้เรียนแค่ปีเดียวก็ต้อง ออกมานะคะ เพราะว่าคุณแม่ตอนนั้นเนี่ยไม่มีกำลังที่จะส่งเสียนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็ได้มีโอกาสออกมาเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้พาตัวเองมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับตอนหยุดพักการเรียนไว้ที่พาณิชย์ปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เข้ากรุงเทพในใจสาเหตุที่เข้ามาที่กรุงเทพเนี่ยเพราะอะไรฮะ
ค่ะ สาเหตุนะคะ ก็อยากจะมาหาประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ อยากจะมาทำงานหรือถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะส่งตัวเองเรียนนะคะ
ครับแต่ไม่เลือกที่จะหางานทำที่สุราษฎร์
ค่ะ
ครับครับอ่ะพอตัดสินใจว่าอยากจะมาทำงานเก็บสตางค์อย่างน้อยที่สุดเพื่อจะส่งตัวเองเรียนเข้ากรุงเทพมาและสิ่งที่หวังไว้ในกรุงเทพมหานครเป็นไงฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม หลังจากที่ได้เข้ามาใช้ชีวิตที่กรุงเทพนะคะ ก็เป็นชีวิตของเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งนะคะ ก็คือ เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยนะคะ ก็ได้ทำงานทั่วๆไปนะคะ ก็มีโอกาสได้อยู่กับเพื่อนนะคะ เพื่อนเนี่ยเขาก็ขายเสื้อผ้านะคะ รับเสื้อผ้าจากสวนจตุจักรเนี่ยไปขายที่สำโรงค่ะ
ครับ
ตัวเองก็ได้พักอยู่ที่คอนโดกับเพื่อน แล้วก็ช่วยกันค้าขาย แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานค่ะ เป็น คิว ซี นะคะเช็คของในโรงงานแห่งหนึ่งก็อยู่ได้ประมาณ
ครับ
สอง ปีนะคะ
อืม
ก็ได้ประสบการณ์เยอะนะคะ ได้รู้นะคะ รสชาติของ อ่า การที่เราเข้ามาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยว่ามันมีความมุมหนึ่งเนี่ยมันมีความลำบากนะคะ และตอนนั้นเนี่ยก็ได้ประสบการณ์เยอะเลยค่ะ
ครับ
แปด ปีเนี่ย แต่ว่าไม่มีอะไรเหลือเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้นะคะ ก็ตอนนั้นก็ได้ตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งก็คือกลับไปอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะว่าด้วยเหตุผลที่คุณแม่เนี่ยเริ่มป่วยค่ะ
ครับ
เริ่มป่วยตัวเองก็ต้องกลับไปดูแล เพราะว่าพี่ๆเนี่ยเขามีครอบครัวกันหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ตัวเองเนี่ยยังไม่มีครอบครัว
ครับ
ก็เลยต้องกลับไปดูแลแม่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอพอเรากลับไปดูแลคุณแม่ที่บ้านเนี่ยแล้วตอนนั้นเราเราไปทำทำอะไรต่อดูแลแม่อย่างเดียวหรือว่าทำงานอะไรไปด้วยครับ
ค่ะ ไปดูแลแม่เสร็จแล้วแม่เริ่มอาการดีขึ้นนะคะ ตัวเองก็ได้แต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวค่ะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับแล้วไปพบรักกับกับกับคู่ชีวิตได้ยังไง
ก็ ค่ะ ก็ไปพบรักกันที่สุราษฎร์นะคะ แล้วก็ตัดสินใจนะคะ
ครับ
อยู่ใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นนะคะ
ครับ
เพราะว่าจากการที่เราไม่รู้จะทำงานอะไรนะคะ นอกจากงานค้าขายนะคะ เขาถือว่าตอนนั้นเนี่ย เอ่อ เคยเห็นคุณแม่ทำมานะคะตัวเองก็เลยเริ่มต้นนะคะ
ครับ
ประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ก็ทำอยู่การค้าขายเนี่ยทำอยู่ประมาณทั้งหมดเนี่ย แปด ปีค่ะ
ครับค้าขายเกี่ยวกับประเภทไหนครับแบบครับ
ประขายในตลาดสดนะคะ
อ๋อ
ค่ะ เป็น เป็นประพวก เป็นพวกน้ำปั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเครื่องดื่ม
น้ำแข็งปั่น แล้วก็เป็นค่ะ เป็นพวกลูกชิ้นปิ้ง ปลาหมึกปิ้งนะคะ ในตลาดเป็นการค้าขายเล็กๆ
ครับ
กำไรไม่เยอะค่ะนะคะ
ครับ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็แค่พันต้นๆนะคะ แต่ระยะหลังเนี่ยรายได้
พันต้นๆนี่คือ
ค่ะ
ต่อรายได้ขายขาต่อหนึ่งวันพันกว่าบาทแต่หักหักต้นทุนหักอะไรไปก็อาจจะเหลือเป็นหลักร้อยใช่ไหมฮะ
ต่อหนึ่งวันค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะแต่บางวันก็ไม่ถึงหลักพันนะคะ
ครับ
อยู่ที่ภาวะสถานการณ์ต่างๆ เพราะที่ใต้เนี่ยฝนก็ตกบ่อย
ครับ
ถ้าช่วงไหนที่ฝนตกเนี่ยรายได้ก็จะลดลงหรือว่าช่วงที่เกิดราคายางนะคะ
ครับ
ราคายางตกลงมาเนี่ยการค้าขายก็จะกระทบก่อน
เพราะว่าเศรษฐกิจที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็จะแปรผันตามราคายางด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับเอาละเราไปค้าขายในตลาดสดมาอยู่แปดปีซึ่งตอนนั้นเองเราก็แต่งงานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับตอนนั้นในแปดปีที่แต่งงานแล้วตอนนั้นโทษนะมีบุตรหรือยังครับ
ค่ะ ก็มีลูกหนึ่งคนค่ะ
ครับแปดปีที่ค้าขายอยู่ในนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตครอบครัวความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
อาชีพค้าขายนะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ารายได้ถดถอยนะคะ เริ่มถดถอยตัวเองก็มองหางานนะคะ ที่จะหารายได้เพิ่มนะคะ
ครับ
และสิ่งที่ตัดสินใจทำคู่กับงานค้าขายก็คือการทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ค่ะ
อืม
นะคะ
จะว่าไปตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่ได้เก็บเงินได้เป็นกอบเป็นกำมากมายนักใช่ไหมแต่เราก็สามารถปล่อยเงินกู้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะหลังจากที่คิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาวิธีการนะคะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยสิ่งที่ทำได้อันดับแรกเลยค่ะ ก็คือเปิดเป็นเท้าแชร์
อ๋อ
ค่ะ เปิดเป็นเท้าแชร์แล้วก็
ครับ
นะคะ เราก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง หลังจากนั้นก็ไปกู้แบงก์มาอีกก้อนหนึ่งค่ะ รวมแล้วเนี่ยเป็นเงินก้อนโตนะคะ ประมาณ ห้าแสนบาท
โอ้โห
ค่ะ
แปลว่าเรารู้จักคนเยอะตั้งวงแชร์ขึ้นมาหนึ่งวง
ใช่ค่ะ
ได้เงินด้วยบวกกับไปกู้เงินจากธนาคารมาด้วย
ค่ะ
ห้าแสนบาทนี่ตั้งใจมาทำธุรกิจปล่อยเงินกู้โดยเฉพาะ
ค่ะ
ครับ
และเงินกู้ในตลาดเนี่ยเป็นเงินกู้ที่ดอกเบี้ยสูงนะคะก็ไม่มีสัญญาค่ะ
ครับ อ่า
และเป็นงานที่ค่อนข้างเครียดนะคะ ปล่อยไปแล้วเนี่ยเครียด แต่ก็ได้เงินดีอยู่ในช่วงแรกค่ะแต่พอช่วงหลังเนี่ยนะคะ
ครับ
ทำไประยะหนึ่งเกิดวิกฤตที่สุดในชีวิตเลยนะคะ ก็คือติดลบไปเนี่ยก็เกือบล้านเลยค่ะ
อืมติดลบเกิดจากหนึ่งคนที่เขามากู้เราแล้วไม่ใช้
ใช่ค่ะ
คนที่มากู้ไม่ส่งดอก
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ยังต้องไปหาแหล่งเงินมาใหม่เพื่อหาให้ลูกค้ารายใหม่มากู้
ค่ะ แหล่งที่หนึ่งก็คือลูกค้าไม่ส่งดอกนะคะแล้วก็พร้อมกับต้นด้วยนะคะก็
ครับ ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เราเป็นเท้าแชร์เนี่ยเหมือนกับเราต้องรับผิดชอบชีวิตคนทั้งหมด
อืม
นะคะ อ่า แชร์เนี่ยก็บางส่วนเนี่ยเขาก็ไม่ ไม่ส่งนะคะ เราก็เลยต้อง
ครับ
อ่า ต้องรับผิดชอบในภาวะตรงนั้นเนี่ยเป็นตัวเงินแล้วตัวเงินสูงมากเลยค่ะ
ครับ
ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเกิดวิกฤตที่สุดในชีวิตตอนนั้นเครียดชนิดที่ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คือต้องนอน
ครับ ครับโทษนะฮะคู่ชีวิตเขาได้มีโอกาสมารู้ปัญหาเรื่องนี้ในในครอบครัวของของเราไหมครับ
คู่ชีวิตก็รู้ปัญหาค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เกิดวิกฤตนะคะ สองอย่างพร้อมๆกันก็คือวิกฤตทางครอบครัวด้วยค่ะ
ครับวิกฤตที่ว่านั้นคือยังไงครับ
ก็เริ่มมีความระหองระแหงในครอบครัวนะคะก็เหมือนอาจจะ
ครับ
เกิดการที่จะ
ไม่เข้าใจกัน
ไม่เข้าใจกันค่ะ
อย่างว่านะเศรษฐกิจไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
คู่ชีวิตต่างคนต่างเครียด พอเครียดก็อาจจะไม่มีเวลาคุยกันดีๆเท่าไหร่
ค่ะ
ความระหองระแหงก็
ค่ะ
ก็ก็มีบ้าง
ค่ะ
ครับครับ แล้วชีวิตช่วงนั้นนอนไม่หลับเลย หาทางออกอะไรยังไงให้ชีวิตบ้างครับ
ค่ะนอนไม่หลับ ค่ะ นอนไม่หลับนะคะ เครียดมากๆนะคะ เครียดว่าตัวเองเนี่ยทำไมต้องมาเจอ เอ่อ วิกฤตแบบนี้นะคะ เราไม่เคยเป็นหนี้เยอะขนาดนี้ อยู่ดีๆ แล้วทำไมเราต้องเป็นหนี้ คือเหมือนกับตัวเองเนี่ยตั้งตัวไม่ได้อะค่ะ
ช่วงที่มีหนี้นั้นลูก
ลูกกำลังเล็กค่ะ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ประมาณสามขวบ
ลูกลูกชาย
ค่ะ ลูกชายค่ะ
ครับ อายุประมาณสามขวบ
ประมาณย่างสามขวบนะคะ แล้วก็ปัญหาครอบครัวก็เยอะมากค่ะ
ครับ
เริ่มรุนแรง เริ่มคุยกันไม่เข้าใจ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ ภาระที่เกิดขึ้นเนี่ย เขาก็ไม่ได้มามีส่วนร่วมในการรับผิดชอบนะคะ
แล้วเขาทำอาชีพ
เอ่อ เขาทำอาชีพตอนนั้นเนี่ยรับเหมาค่ะ
มี ส่วนตัว
วางท่อประปา
ครับเอาเศรษฐกิจแย่ก็ยิ่งเจอเจอเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
พูดง่ายๆฝ่ายคุณสามีเขาก็มีเรื่องที่เครียดของเขา
ค่ะ
อืม แล้วตอนนั้นในใจหาทางออกไว้ยังไงฮะ
และหลัง ตอนนั้นนะคะ หลังจากที่ได้เกิดวิกฤตก็คือเหมือนกับสติมันแตกเลยอะค่ะ ก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ตัวเองหมดหวัง ตัวเองหมดทุกอย่างในชีวิต
ครับ
แล้วก็ได้นอนอยู่ประมาณเกือบเดือนนะคะ นอนโดยที่ว่าไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ แต่หลังจากที่ เอ่อ เราได้นอนไปแล้วหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ ก็ได้หันไปดูลูกอะค่ะ
ครับ
ก็ได้รู้สึกว่าเกิดในเรื่องของสตินะคะ เราเริ่มสร้างตั้งสติได้ว่าวันนี้เนี่ยเรายอมแพ้ต่อชีวิต แต่เรายังมีลูกน้อยอีกหนึ่งคนที่จะต้องดูแล แล้วก็ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยลูกของเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร ตัวเองก็เริ่มตั้งสติว่าวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เราไม่ได้ไปทำผิดกับใครเลย แต่ว่าเราเนี่ยโดนเขาโกงไปค่ะ แต่เราสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมนี้ได้ ก็เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็คิดถึงลูกว่าเราต้องมีภาระความรับผิดชอบ
อืม อืม
ในความเป็นแม่อะค่ะ ก็เลยลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เรียกว่าเป็นจุดลูกเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยน
ค่ะ
จากเดิมถอยละท้อละหมดอะไรตายอยาก
ค่ะ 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 ค่ะ
หันไปเจอลูกมีความรู้สึกสัญชาตญาณของความเป็นแม่เนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เรามองเขาแล้วเราจำเป็นต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เราก็ปรับเขาเรียกว่าความคิดใหม่นะสิ่งที่เสียแล้วเสียไป
ค่ะ ค่ะ
กำลังจะมุ่งหน้าหาเอาใหม่แล้วตอนนั้นเอ่อโทษนะฮะลูกลูกหนี้นะคนที่มากู้เก่าๆเนี่ยเขามีทยอยนำเอ่อหนี้ค้างชำระมามาผ่อนจ่ายอะไรบ้างไหม
ค่ะ ตอนนั้นก็นะคะ กลับไปก็เริ่มคิดแล้วก็แก้ปัญหานะคะ บางส่วนก็ได้กลับมา แต่บางส่วนเนี่ยต้องเสียไปทั้งหมดเลยค่ะ
เพราะว่าสัญญงสัญญาก็ไม่ม
ไม่มีค่ะ
ี
ไม่มี ตอนนั้นก็เลยคิดแก้ปัญหาส่วนไหนที่กลับเก็บกลับมาได้ก็เก็บมาค่ะ แต่บางส่วนเนี่ยเก็บกลับมาไม่ได้ก็ต้องสูญเสียไป แล้วเราก็ต้องหาเงินก้อนอื่น โดยการที่ เราเคยมีลูกแชร์เนี่ยมาเล่นกับเราใช่ไหมคะหลังจากนั้นเราก็ไปขอเป็นลูกแชร์ของคนอื่นบ้างเพื่อที่จะได้เงินก้อนหนึ่งค่ะเอามาส่งเสียในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะรับผิดชอบทุกอย่างตามภาวะปกติหมดเลยค่ะคือไม่เกิดการเสียหายกับตัวเราก็คือมันไม่ไม่เสื่อมเสียนะคะยังอยู่ในสังคมได้
หมุนเงิน ครับ สติมา
ค่ะ
ต้องเรียกว่าสติมาแล้ว หลังจากที่
ค่ะ
โอ้ ซึมไปเดือนหนึ่งเต็มๆ
ค่ะ
อ๋อ ถ้าเรา เรายังคงคิดจะมีชีวิตอยู่
ค่ะ
เราก็ต้องสู้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ไม่ได้ไปคดโกงใคร
ค่ะ
เราก็ใช้ชีวิตเล่นแชร์ ได้เงินมา เราก็เอาไปชำระหนี้ เราก็อยู่ในสถานภาพทางสังคมได้ว่า
ค่ะ
เฮ้ย เราก็เป็นคนสู้คนหนึ่งในชีวิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตดำเนินมาถึงตรงนี้แล้ว พบว่าแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ของคุณปานเนี่ย มาจากการหันไปเจอลูกจริงๆ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ชีวิตเริ่มตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ใหม่ หาเงินหาทองมาดำรงชีพอยู่ใหม่แล้ว ชีวิตช่วงต่อไปของคุณปานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราผลิตภัณฑ์ Giffarine Smartness เพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นและความมั่นใจตลอดทั้งวันให้แก่คุณครับ